ตอนนี้เป็นเนินลงแล้วนะครับ
เนินแบบที่สุดยอดเลยครับ
เนินแบบ อุบากอุบากมากๆครับอุบากเลยครับ
คุณสำหรับวิบากครับโอ้โหมีหลุมมีบ่อด้วยครับโอ้โห
ดูนะครับดูทางดูเส้นทางนะครับ ดูเส้นทางดูภูเขากันลาดโค้งเป็นชันโอ้โหลาดชันมากๆเลยนะครับ ภาพเส้นทางวันนี้ดีครับเมื่อคืนฝนตกไม่มีฝุ่นนะครับแต่ถ้าฝนเมื่อคืนถ้าฝนไม่ตกนี่ปกติขับรถแบบนี้ไม่ได้ครับ
ฝุ่นเต็มหน้าแล้วครับ
ฝุ่นกระจายแล้วเต็มหน้าเต็มตารถก็ต้องออกไปกลับบ้านนะครับไปล้างนะครับ
แต่วันนี้สวัสดีใจพวกเรามาถ่ายทำนะครับโอ้โห เบรกแบบสุดยอดครับ โอ้โหตอนนี้อเดียวโค้งแล้วครับ
เส้นทางแล้วโคตรเขียว โคตรเขียวอันตรายขนาดไหนครับพวกเราลุยมาถึงนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยครับเจ้าจอร์จนะครับ
เช้าพวกเราไม่ได้มาทางนี้นะครับ
ใครไม่ได้มาน่าจะเสียใจนะครับเสียใจมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ว่าทางเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ทางครับดูทางสิครับ
โอ้
ไปยาวเรามาถึง
ครับเมื่อเช้าเรามาทางนี้นะครับโอ้โหทางที่สุดยอดจริงๆครับ
ครับ
ใครขับไม่เป็นก็ ล้มอย่างเดียวนะครับโอ้โห เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้ยอดครับ
ดูเส้นทางนะครับ ดูคนขับนะคนขับนะครับ
ลากชัน
ต้องใจแข็งกล้าแข็งครับ ใครไม่เคยมาเราไม่รู้ครับถ้าจะรู้แล้วจะสนุกครับว่ามันแค่ไหนนะครับมันโคตรมันเลยนะครับมันโคตรโคตรนะครับรู้ไหมครับ
ตอนนี้ นักข่าวกำลังนั่งรถ chopper กลับครับ
เสือภูเขายังอายเลยนะครับแบบนี้นะครับ
ใครไม่เคยเอา chopper มาอย่าเอามานะครับมันอันตรายครับ โอ้ตอนนี้เห็น
เส้นทางนะโอ้มี
รถข้างหน้า
คู่แข่งของเราอยู่ข้างหน้านะคู่แข่งเรานะครับ เราจะไล่คู่แข่งเราครับ
โอ้โห ลงชันแบบสุดยอดครับ หมดพวกเราก็ ปิดปั๊ม